แล้วก็ จะมีนะคะคอลัมน์ major ก็จะเป็นสูตร โดยจะเอา จำนวนนะคะ จำนวนพวกนี้ค่ะมาแทนค่าในสูตรคอลัมน์ major ได้เลยค่ะ โดยจำนวนที่กำหนดให้นะคะ จากรูปแบบของสูตรก็จะเป็น A ในวงเล็บก็จะมี I แล้วก็ J แล้วก็ K นะคะ โดยจะ มีเท่ากับ B บวก L คูณกับ U 1ลบ L 1บวก 1 แล้วก็จะเป็น U 2ลบ L 2บวก 1 ต่อมาก็จะเป็น K ลบ L 3บวกกับค่า L วงเล็บเปิดก็จะเป็น U 1ลบ L 1บวก 1 แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น J ลบ L 2บวก L แล้วก็ I ลบ L 1นะคะ นี่ก็จะเป็นสูตรของคอลัมน์ major ต่อมาก็จะเป็นของ สูตรของ row major นะคะ ก็จะแทนค่าเหมือนเดิมค่ะ โดยจะมี I และ J นะคะ เป็นตัวแปรค่ะ ก็จะเป็น B บวก L แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็น U 2ลบ L 2บวก 1 แล้วก็ U 3ลบ L 3บวก 1 แล้วก็ I ลบ L 1บวกกับ L U 3ลบ L 3บวก 1 แล้วก็ J ลบ L 2บวกกับ L แล้วก็ K ลบ L 3นะคะ นี่ก็คือ สูตรของ row major ค่ะ 3 มิตินะคะ ต่อมาก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดจากโจทย์นะคะ ก็จะกำหนดให้ทำแบบคอลัมน์ major นะคะ โดยจะ ใช้วิธีทำแบบเดียวกับ อาร์เรย์ 2 มิติค่ะ ก็จะมาทำกันเลยนะคะ เพราะโจทย์กำหนดมาให้หมดแล้วนะคะ ค่าเบส ค่าใบนะคะ ต่อมาก็จะมาแทนค่ากันเลยนะคะ แทนค่า ตัวเลขลงไปหมดแล้วนะคะ ก็จะมาแสดงวิธีทำโดยการนำ 4,168 เนี่ยค่ะ มาวางไว้ข้างหน้านะคะ เป็นค่าของ element นะคะ เพราะโจทย์กำหนดให้หา ค่าเบสค่ะ ก็ 2 คูณกับ 5 ลบลบ 2 บวก 1 ก็เอามาคูณกับ 5 ลบลบ 3 บวก 1 นะคะ ก็จะได้ แต่พอได้คำตอบเสร็จก็จะเอามาคูณกับ 2 ลบลบ 1 นะคะ ก็จะได้ 48 ต่อมาก็จะเป็น 2 2 ต่อมาก็จะเป็น 2 นะคะ 2 วงเล็บ 5 ลบลบ 2 บวก 1 ก็จะคูณกับ 4 4 ลบ 3 ก็จะได้คำตอบเป็น 16 ค่ะ บวกกับ 2 ลบ 2 นะคะ คูณกับ 2 ลบลบ 2 นะคะ ก็จะได้ 8 พอก็จะเอามาบวกกันนะคะ 48 บวก 16 บวก 8 นะคะ ก็จะได้ 4,096 ค่ะ โดย จะสลับกันนะคะ ค่าเบสจะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ก็จะได้ 4,096 ค่ะ